กับสบายดีพี่น้องสบายดีพี่ที่แฟงเบิดสุขุสุคน สบายดี วัดสมองสมบอนเนาะพบพ่อกับซ่องบ่าวผู้ไทยเก่าพี่น้อง กำลังจูบน้ำพี่น้อง เอาปลาอยู่น้องพี่น้อง ยังบักลายนี่พี่น้อง เป็นจูบแต่เหิงๆเลยน้ำมันลายนะพี่น้องเนาะ เอารถไถใส่จากจากรถไถพี่น้องไอ้ปั่น มันเลยซ่าเนาะเพื่อสิได้ กุ้งลายพี่น้องกุ้งละลายพวกปลาซิวก็ลาย ไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง <coughs> อ่าโธ่ มันสิแห้งอยู่บ่เนี่ย โอ้ลูกชายพี่น้อง ม่วนเซน จากรถไถ นึกว่าพ่อนเซหยังดอก ตายห้าโมงแล้ว อืม ห้าโมงแล้ว น้ำ โอ้โธ่น้ำพี่น้องยังลายเลยน้ำ ลายเลย จากรถไถพี่น้อง จากรถไถปั่นเรา ยังลายยังลาย สมุนเก็บป่าพี่น้องเอ้ย ป่าซิวลายเลย อืม ป่าพี่น้องป่าซิว แกก็โคกพี่น้องเอ้ย ใส่นาง ใส่ป่านะ ลายเลย
จูบน้ำพี่น้อง จูบจูบแบบไรจูบแบบนี้ สังเกตพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันพี่น้อง จูบอยู่ประทันใจย่านมันบ่แหงนี่จังไดก็บ่แหงแน่นอนพี่น้องเอ้ย สา สาน้ำพร้อมพี่น้องนี่ จูบรุ่นนี้กับจูบรุ่นนี้อันใดสิไว้ก่อนกันเนาะพี่น้องเนาะ รุ่นสี่คน <laughs> จูบน้ำ <laughs> ผู้ดังก็ขี้ได้ก็ได้อู้ ต้องจูบต้องซะ พี่น้องจ๋าซอยด้วยซอยด้วย นี่น้ำ ตาตารถกระต่ายเลยอยู่มันค่ำแล้วต้องใต้ตาไว้พี่น้องนี่ ซอยจักพุ่นละมันเบิดน้ำมันสิเบิดแหละคนต้องซอย อืม แม่นั่นแหละ
ไป
ป้าไปแล้วป่ะ อย่าไปลูกอย่าไปมันนั่นบ่มีนะปลาดอก สาให้มันวิทย์แต่ก็ได้หนีก็กลับคืนอยู่หั่นนะ เออปลาซิวก็ยามัน อู้ปลาซิวไปเบิดแล้ว บ่หาสวิงมาตองปลาซิวไปเบิดแล้วจะเอาแต่ปลาตัวใหญ่บ่ ไม่ยังลูกเคย ดานสาวอูบลูกชาย ถ้ารุ่นถ้าส้มน้องกันพี่น้องว่ามันสิแห้งอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วเมื่อกี้นี่น้ำมันเบิดบ่ได้จูบพี่น้องเอ้ยพักไปเกือบครึ่งชั่วโมงไปซื้อน้ำมันมาใส่ใหม่ ปลาเฮาก็บอกแบกบอกแบกบอกแบกอยู่หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย คือเสแต่ปลาซิวกับกุ้งได้หยังก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ สิแห้งอยู่บ่ย่านแห้งตอนค่ำๆแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็นี่สังเกตตะเวนพี่น้อง เหลืออยู่คืบหนึ่งก็ตกดินแล้ว น้องก็บ่ไกลเพื่อนบ่ได้ดอกนี่ สมุนเฮามาถาเก็บป่า แซวๆอยู่พี่น้อง ฮะ ถ้าผูกก็ไปดังไฟทาจี้กระปูกินกับข้าวมื้อแลงยันบ่มีอาหารเพิ่นว่า กระบกไปแล้วเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะแป๊บเดียวก็เบิ่งในเด้อนั่นน่ะน้อยน้ำมันบ่ลง ปลาก็ยิบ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 อยู่พี่น้องเอ้ยปลาซิวหลายอยู่เด้อ ถ้ารุ่นปลาส้มนกกันพี่น้องว่าสิได้ปลาหลายหรือบ่หลายว่าสิแห้งหรือบ่แห้งมื้อนี้นะ เก็บหอยพี่น้อง น้ำน้ำยังบ่แห้งยังน้อยหนึงแผนกเก็บหอยก็เก็บหอยถ่า
เขาบ่ให้เต้นในยูเอ็นนี่เขาตัดขาด
บ่บ่ <laughs> เก็บหอย <coughs> โอ้ยไอ ได้บ่ปลาคอใหญ่นะ
บ่ได้แต่หอย
ได้แต่หอยเพิ่นน่ะเก็บแต่หอย
เก็บหอยพี่น้อง เก็บหอยเป็นแกงกิน ปลาน้ำพวกพวกเทื่อหอย
ได้บ่ได้ปลาอยู่เนาะ
ค่ำแล้ว
อืม นี่ตะเวนเฮากับพี่น้องนี่ตกแล้วบ่เห็นซ้ำ
ค่ำแล้วบ่ได้ดอก
จากที่เท้าการ์ตูนถ่ายให้เบิ่งว่าหั่นน่ะ
ได้แต่หอยพี่น้อง
นี่สิตกล่ะ
หอยบ่ดอกหอยลายอยู่ดอกหอยเคยกินอยู่ดอก
บ่ได้อัดหูมันไว้ปลาซิวไปเบิดแล้วบ่จักคือมิดสมอยอยู่ อืมใครแม่นเฮาบ่เบรกว่างหันแห้งแล้วเนาะ น้ำมันเฮาเบิดประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละเฮาคิดว่าเฮาสิบ่ได้จูบเฮาสิไว้จูบมื้ออื่นพี่น้องใครแม่นว่าเฮาจูบต่อเนื่องหันแห้งแล้วปานนี้ ตารถเฮาก็ใต้เลยอยู่เฮ้ย เพราะตารถไทยเพิ่นแหละ ถ้าเบิ่งนำกันตอนแห้งพี่น้องมันสิมีป่าหรือบ่มีป่า งมป่าพี่น้อง ลงพอเปื้อนซื่อๆนี่นี่ ลงไปเพิ่นบ่ได้หยังขึ้นมาน้องน้องก็บ่ไปนำ สิแห้งแล้วพี่น้อง นักงุมนักล่าเฮากำลังลงนายพราน นายพรานเฮากำลังบุก บุกอย่างนักหน่วง น้ำบ่ขึ้นซะบ่น้ำบ่ออกซะบ่ โอ้ยลงแต่สลิปลงแล้วลูกเอ้ย แก้โลดบังห้ามแก้ลงโลด
เก็บไปเอาของ
ใกล้สิแห้งเลยพี่น้อง พากันวุบลุยอยู่ผู้ ลงเลยแม่ไอ้จอนนะ ไฟเป็นลูกแห้งก็ดอกใกล้รถไอ้จ้อยนะ ถือคู่พี่ทั้ง โอ้ผู้พี่น้องโยน <laughs> นี่ สมุนให้โยนขึ้นมา เอ๊ะอยากจับได้นี่นะย่านวะ ว้ายว้ายย่านน้องน้ำโชคย่านพี่น้องเอ้ย รอมาเรื่อยๆผู้ป่าใหญ่ป่าใหญ่พี่น้องผู้ ผู้พี่น้องป้าเถอะ เก็บเก็บแผนกเก็บเอา บ่บ่บ่ อยากผู้นั้นลูกเคยคนนั้นตัวใหญ่นึงนะ ผู้ พี่ตัวนึงยัง ผู้ เก็บเก็บเก็บป้าดลูก ผู้ไอ้จอนน่ะนะ <laughs> โอ้ จักแม่นยังพี่น้องไงง่องเลยบัดนี้ ขอญาติพระราชเขาบ่ลงดอกอยากลงเบิ่งใกล้ๆอยู่พี่น้องขอญาติพระราช ว้ายปลาคอใหญ่ ชัวยกยกยกทาง ชูขึ้นชูขึ้นตัวเดียวเบิดน้องนี่พี่น้องเอ้ย ปาดใส่ของ มันสิไป ของอยู่ลุ่มพุ่น อืมเอาของมาใส่โอ้พี่น้อง อืม
บอกเขาหน่อยตัวบักใหญ่นึง
อืม
บอกเขาหน่อยตัวบักใหญ่
ของอยู่ลุ่มพุ่น เบิดแล้วบ่มีแต่เดียวบ่ มันสิลงอยู่ดอกยัง อืม ปาด <laughs>
อ่าเปิดแล้วเด้อบัด
โอ้ย
ปลาเชี่ยน้ำนั่นน่ะเราอย่างนั้น
เสียน้ำ
ยืด
ดูดรอด
ยินบ่ ได้ยินไหมจ๊ะ
ยัง
มาแล้วมามาอยู่เลขแล้วถ่าย
เออพอแล้วมาซื้อเลข อืม ได้หลายเติบพี่น้อง แต่บ่ทันได้เช้าได้พี่น้องเอ้ย มันก็สีดำๆแม่จักหน่อยพอป่าเขาโยนมาขึ้นมาจากน้องพี่น้อง
เดี๋ยวมาจอดเดี๋ยวมาจอด ตู้มันจะแย่งอยู่ไปจอด
ใกล้สิเบิดเลยล่ะ อู้สงสัยยานได้เท่านี้อยู่เนาะ
บ่ได้ดอกกุ้งนะ
เอามันไปเบิด
มันออก
เออ
บ่ได้กินเนาะ
บ่ได้กินบ่ได้กุ้งบ่ได้ซิวเลยพี่น้องเอ้ย
อันแบบนี้นะ
เพราะน่ะบ่อัดเลย
เอายังฮะ
เอาแพ้แยงอัด
เอาไปยังงัดไปเนี่ย
แพ้แยงอัดไว้
มันออกมาแล้วกุ้งนะ
อัดอยู่บ่อัดอยู่พุ่นก็ได้
บ่ได้ครับ
น้ำหมดแล้วน้ำนะ บ่ได้ซ้ำกุ้งซิวนะ
ฮะฮะฮะหาปลาแย่งมาเอา
โอ้ย ทั้งอันข้ามบ่โอ้ข้ามเนาะ แล้วเขาบอกว่าให้สอนตอนน้ำบกกับพวกพากันสอน
เพื่อนเอาจะแย่งวะ
บ่ได้ดอกตอนนี้นะต้องสอนตอนหน้านี่
เอาแย่งนี้มาก็ได้พระเจ้าอันนี้
โอ้ยป่าลักออกบ่อนนี้หรือขยุ่นขึ้นมาใหม่ โอ้ย หาป่าหรือว่าลอยน้ำเล่นผู้ลัง <laughs> ลูกหลานพี่น้องเอ้ย
นี่ใหญ่ได้นี่
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่น้องกับข่ายคำลงแรงตัวนี้ ได้ปลาตัวคอใหญ่ตัวเดียวนี่
อยากเคี้ยว
ปลา ได้ครึ่งทางมีทั้งน้ำทั้งปลาพี่น้องปลาซิว นี่ก็ มานี่แหละพี่น้องเอ้ย จนค่ำเนาะพี่น้องเนาะในของนี่ จักมีหยังในของนี่ก็มีปลาคือกันพี่น้องเอ้ย แต่บ่หลายไปดอกในของ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดี